ยังไม่เกือบเลยอันนี้ทอดไก่
จะได้
ข้าวอยู่ครูว่าเนี่ย ข้าวเดียวเบิด
เอา
ครับ
มีอยู่มีอยู่
เลย
ครับ
นี่ครับชิมแล้วครับ
ฝาด ชิมได้ไหมครับ
ชิมได้ครับเฮ้ยผู้ขับตีสัก
ชิมได้ครับ
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my
มีอยู่มีอยู่จะได้
ข้าวอยู่ครูว่าเนี่ย กลุ่มนี้ทำอะไรกินครับ
ก้อยเนื้อครับก้อยเนื้ออกไก่ครับ
อบไก่กับก้อยเนื้อครับ
โอ้ ก้อยเนื้อกับอกไก่อันนี้คือก้อยเนื้อ
อร่อย
อันนี้คือเชฟ
นี่เชฟสองโต
เชฟเบลหัวขาวเอาแป้งมาใส่หัวกัน
สบาย
ขมๆเนาะ
ปฏิโทบดังไฟเองเลยเอาแก๊สเลยครับผมถือว่าฉลาด
ครับ เทเทน้ำใส่เบิด เดี๋ยวไปหน่อยนึง
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสามสิบสามล้านคน วันนี้นักเรียนทำอาหารกลางวันเออทำกับข้าวกินเองนะครับ กลุ่มนี้ทำอะไรครับกลุ่มนี้
ต้มปลาค่ะ
โอ้ยผู้ยิ่งดังไฟเองผู้ใส่ใส่เตาแก๊สคักขนาดเลย มีกี่กลุ่มนี่ สามกลุ่มกลุ่มนี้ดังไฟเอง
ห้าหนูเหรอคะ
อ่าอันนี้
โปโปเด
กลุ่มนี้นะครับเชฟกระทะไฟฟ้า มีทุกรูปแบบนะครับ อันนี้ทำอะไรกินครับ
ส้มตำแล้วก็
โอ้ตำกุ้งสด สุดยอดสุดยอด
Very good ใครเป็นคนทำคะ
ไก่มันช่วยมาเลย
นี่ครับชิมแล้วครับ
ฝาด ชิมได้ไหมครับ
ชิมได้ครับ
ชิมได้ครับ
เฮ้ยผู้ขับตีสักกระเบือได้ผู้พบจากบนไฟซิมมัน
ฝีมือเซฟบอล
อร่อย
สุดยอด
ไม่ได้ ซอยนี้
ทาน
ซอยนี้เปิดให้บ้านนึงนะ ซอย
ยังไม่สุกครับยังไม่สุก บึ้ง
ฟ้าหมอกับบ่มี มันห่อนมันห่อน
มันหอนมันหอนเอานะมา
นี่นี่ครับ
เอาเอามีดเถอะนะ
นี่เดี๋ยวใบตองเลยเดี๋ยว ไหนไหนเปิดให้กล้องดูหน่อย มันจะตกมันจะตกฟังนี่
ไม่เป็นไรครับตกเลย
โอ้โคตรบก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 เลย
สูตรเด็ดครับสูตรเด็ด
นี่ครับ
หอมมากหอมกลิ่นหอมเป็นถึงห้องสมุดเลย
มันหอมอีดึงไปซื้อ
ดูนี่ดูนี่
อ่ะเดี๋ยวจะมาดูนะครับ
มันเอาแบบไหน
อ่ะกลุ่มนี้
ชิมเลยนะสู
กลุ่มนี้ใช้เตาแก๊ส
เฮ้ยสองสากกระเบือก่อนจะนั่นแบบมันเป็น
อ่ะมาดูกลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มนี้ ใช้เตาถ่าน
กินน้ำโคกซื้อๆผู้ขา น้ำไม่บ่เดือดทุกค่ะ
แบบ original
อืม
เออ
อันนั้นก็แกปิกนิก เอาก็เขาเรียกว่าแกปิกนิก หมายถึงเขาบอกปิกนิก
โอ้ยอยากกินโคกน้ำเด้
กินละแม่คู่ค่ะ กินบ่ กินละแม่ตากินละแม่
กลุ่มนี้ต้มปลานะครับกับของหวาน
ตาให้คู่ในหันนิ้ว
ของหวานคือคลองแคลง
เทน้ำมาคู่ในหันน้ำโพงหัน เอาคู่ค่ะ คือบอเท ก็ได้
เนี่ยใบมะกรูดนี่ เราไม่ใส่ตอนท้าย รอใส่ตอนที่มันสุกแล้ว
เอาคู่ค่ะพอแล้ว
เราใส่
กินเยอะไม่ดีค่ะเดี๋ยวอ้วน
Okay.
ขอบคุณครับ
ซูโบจิกใบประกูดได้มันบอก จิก
อร่อยอร่อยผ่านผ่านกลุ่มนี้
เอายัง
เป๊ปซี่อร่อย
อ๋อเข้าใจแล้วเพื่อนกินลำโพงมันก็เลยบอกว่าผ่าน
เป๊ปซี่อร่อย
คุณรู้เฮ็ดเองได้คุณรู้ผลิตเองค่ะ
พ่อหนูเป็นเจ้าของโรงงานค่ะ อันลุงอันพ่อหนูพ่อหนูเป็นเจ้าหน้าที่
พอพอขุดตัวหัน
พ่อกูเป็นลูกป้ากูนะพ่อ
ไปมาถ้าพอเป็นลูกตูคุณพากูกลับมาคนแหลกเลย
พ่อกูหันเป็นลูกป้า
อ่ะเดี๋ยวคุณจะมารอดูตอนมันสุกนะ
ค่ะ
เอาละฮะเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เกือบเลยอันนี้ทอดไก่
ไม่งดงด
ติบข้าวสี่ติบ
พ่อนาทีสิ้นแล้ว
ติบข้าวสี่ติบเลยบ่
ค่ะ
สุดยอด
ครูคะครูอย่าจับติดข้าวหนู
ครูจะมากลุ่มนี้แหละเพราะว่าติบข้าวเยอะ
ครูคะเบอร์นี่บางงาน
อันนี้ของ
ได้
ข้าวอยู่ครูว่าเนี่ย
บ่เข้า
ข้าวเดียวเบิด
โอ้
ข้าวเดียวเบิด
ตั้งโลนึงเมืองนี่น้ำตาลจะเบิดเร็ว โลหนึ่งบ่เนี่ย
แต่ว่า
สองโลเหรอ
มาอยู่กลุ่มนี้อุ่นใจมีติบข้าวสี่ติบ อะไรนะครับ อ้าวทำไมรีบตำแท้
ก็นั่นเลยคะนั้นก็ทอดแล้วนี่ก็ตามแล้วจะเสร็จก่อนเพื่อนแล้วค่ะ
โอ้ให้แบบครูว่าให้ให้ไอ้นั่นเสร็จก่อนแล้วค่อยตำครั้งเดียว
มาแล้วมาแล้ว
เพราะมันจะได้ไม่คายเครื่อง
ค่ะหนูก็ว่าตักเส้นหนูกินเลยได้
เอาไม่ได้ตั้งให้ครูป่ะสัน
เอาคุณจะกินไหมล่ะคะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าตังให้ครูไปตังให้ครูชิมให้คะแนนอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูเอากุ้งให้ตัวหนึ่ง
บอก
ค่ะ
เอาคุณนเรศบอกว่ายังไง
ให้ชิม
บอก
ให้ชิมแล้วก็ให้คะแนน
อ๋อมันแสดงว่ามันต้องให้ครูถ้วยน้อยนึงแล้วก็ให้ครูชิมใช่ไหม
ค่ะ ว่าไงครูซิมอยู่ได้ครูก่อนครูอยู่ตัวเดียว
Okay.
ครูคะครูกินเนื้อดิบไหมคะ
กิน
อ่างั้นครูก็ชิมของเขาบ้าง
โอ้บักหุงก็บักหุงเหิม ครูขอหน่อย
เอาครูคะมีดอยู่นี่
ปั่นครูแน่นิดนึง
เอานี่เหรอคะ
ครับ
บักฮุงเฮิมบักฮุง
เอาแกนมันอ่ะ เอาตัวนี้ก็ได้
เอาไหน
เออ นี่แหละแนวแซ่บเลยนี่
แล้วก็มาหน่อยนึงเห็นมัน
ขยับเอากัน
มิกมิก
เขาบ่พ่อที่อัน
มิก
กลุ่มนี้ส่งคือสิเขาบ่พ่อเว้ย
โอ้คว้าเขาเนี่ย
มาเข้าไป
บ่พ่อบ่พ่อแบ่งแบ่งเขา
พ่อแล้วว่า
พระยังมาสันนั่น เรียนจับแบ่ง
แซ่บอยู่กลุ่มนี่
เจ้าบ่ครับ
มันไม่รู้ ยา ทายผมนะบ้า นะที่เด็ดนี่
แซ่บบ่ ข้าวปุ้นบ่เป็นหยังครับเอาไปพวกเราเอาวากันกินเลย
ข้าไปกินนะ
ตำตำแล้วก็กินเลย
ไม่อยากย่ำใส่กล้องเขา อันนี้ ก็แล้วแซ่บกับทอด ไปเอาผงชูรสมา
กลุ่มนี้พอดีแหละกลุ่มนี้นะเอาเผื่อ
เอาคุณใช่ไหมคะ
สวยมากสวยมากจ้าให้คู่
กินตอนนั้นเลย
ว่าใช่ไหมคะมันเหลือจากพวกหนู โอ้
แซ่บ กลุ่มแรกมาแล้วนะครับกลุ่มแรก ทอดไก่กับส้มตำ ปฏิโถปฏิทังกะละมังแตก อะไรครับ อันนี้ของกลุ่มแรกนะครับมาแล้ว
งามเลยว่ะ
ให้กล้องเดียวพ่อ
เดี๋ยวอันจานแต่งจานเสีย ดีพวกครับกลุ่มที่สองเด็ด
เอาเราจะให้การให้คะแนนนะครับก็จะมีการจัดจานนะครับรสชาตินะครับ แล้วก็วิธีการทำความสามัคคีนะครับ
โอ้ ขาพวกนี้บ้านจะใส่ดิ
อะไรเนี่ยมาขโมยกินกลุ่มเขานี่ เวลากินเราก็ตักตักไปรวมกันแล้วก็กินด้วยกันแหละ
ไก่เตาลาย
อย่ามาไก่เตา
อ่ะกลุ่มไหนเสร็จแล้วก็กินได้
กินน้ำตาล
ครับ นู่นครูอยู่ตรงนู้นนู่น
จัด
อันนี้คืออะไรครับ
อบไก่ครับอันนี้
อันนี้คืออบไก่
อันนี้ก้อยเนี้ย
ก้อยเนื้อครับ
อืม ไม่อยากบอกเลยว่ามันสิมีพยาธิ
ไม่มีครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ออกให้แล้วครับ มันมีสองสามตัว
สุดยอดดี
ปลอดภัยร้อย
บ้างมันใส่หัว
เอาไปวางไว้นู่นเด้อข้างๆครูอันนั้นเด้อไปลง เอาไปวางข้างๆครูอันอันนั้นแหละ
แล้วให้เขาคนละหน่องพ่อ
อันนี้ทอดไก่